สวัสดีครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้ ก้อยสุกดอกนี่ เฮ็ดสุก กินดิบบ่ไหวยามคืน กินข้าวเหนียว ก้อยสุกพี่น้อง มันก็บักแข้ง เห็นคลิปนี้ก็ซ่อยเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ส่งสติกเกอร์ก็ได้พี่น้อง ว่ามันดังคือประธานห้าง มันบ่เกี่ยวประธานห้าง ดังแล้ว กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ เพื่อให้ช่องมันเติบโตพี่น้อง เฮ็ดไปนี่ล่ะ เห็นก็จะฟ้าวเลื่อนผ่านกันเด้อพี่น้องบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้อยู่นำบ้าน สนับสนุนบ่เป็นก็กดสติกเกอร์ กดนิ้วโป้ กดถูกใจหยังก็ มันสิเบิ่งแต่หัวฮ่าฮ่าฮ่าซื่อเนาะ พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ กดไลค์กดแชร์ กินไปกินมาก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดเผ็ด รู้บ่ไหวพี่น้อง เผ็ด คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ช่องยโสนครให้เติบโตครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง